ครับ เราอยู่กับ Mossberg 940 JM Pro นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Black Edition นะครับ ตกแต่งมาแล้วนะครับ วันนี้มาทดสอบยิงดูนะครับ ระบบปฏิบัติการและ recoil จะนุ่มแค่ไหน ติดตามชมครับ โหลด4นัดนะครับ Set พร้อม Stand by up โอเค ระบบนิ่มนวลมากครับ สมแล้วครับที่เป็นปืนของลุงเจอรี่นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยครับจะยิงไม่ได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการ modify นะครับ ตัวนี้ทำการ modify โดยสำนักลุงพลCustom นะครับ จับดีจับกระชับ โหลดไว ยิงแม่น ยิงนุ่มนวลครับผม เดี๋ยวจะทดสอบยิงนะครับ ลูกโอบัก9เม็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นลูกของซาร่านะครับโอบัก9เม็ดทดสอบยิงรัวๆ4นัดนะครับกับ 940 JM Pro ที่เป้าเพจใหญ่นะครับ มาดูครับว่ายิงรัวๆ4นัดแล้ว recoil จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค โหลด Set Stand by up โอเค นิ่งกริบเลยครับ 4 นัดเนี่ยไม่สะเทือนเลยนะครับ ยิงหมดนะครับ โบคางนะครับ JM Pro นะครับ สวัสดิการหน้าร้านมีหมดนะครับ สวัสดิการน่าจะอยู่ประมาณ 50,000 กลางๆนะครับ ส่วนหน้าร้านอยู่ประมาณ 60,000 นะครับผม เป็นปืนที่ดีนะครับ คุ้มค่ายิงนิ่มนวลนะครับผม แต่ ยกเว้นนะครับ ต้องมาแต่งที่สำนักลุงพลนะครับ ถึงจะโหลดได้ไวโหลดได้ลื่น แล้วก็ยิงได้นิ่มขนาดนี้นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ